วาสนาไกด์พาไปช็อปชิมกันที่บูธปิ้งย่าง พบกับสินค้าวาสนา ราคาพิเศษ ลดแรงตลอดทั้งเดือนมกราถึงเดือนกุมภาพันธ์ สิบเก้า มกราคม ห้องเย็นพิมายเมืองใหม่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม พี แอนด์ พี Food Market สาขาโคราช หนองไผ่ล้อม สามสิบเอ็ด มกราคม ถึง เก้า กุมภาพันธ์ ร้านค้าสหกรณ์ มเกษตร วิทยาเขตบางเขน ปิดท้ายด้วยโปรไส้กรอกวุ้นเส้นวาสนา ฉลองเปิดสาขาใหม่ ฟู้ดแลนด์โกสรอง ซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งเลยนะคะ สินค้าจำนวนจำกัด หนึ่งพัน ซอง โปรไม่จำกัดเวลา เฉพาะที่ฟู้ดแลนด์โกสลองเท่านั้นนะคะ พบกับวาสนาใกล้บ้าน กดติดตามวาสนา เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆ กดเลย